สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั้มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้พามาดูงานซ่อม maintenance ชุดเกียร์ DC หกสิบ แล้วก็ปั๊ม DC หกสิบ ลูกค้าเดินทางมาจาก ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตั้งแต่เช้าเอาชุดเกียร์มาให้ทางร้านได้ทำการ ซ่อม maintenance แล้วก็ปั๊มนะครับ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งปั๊ม เอารถเกี่ยวไปลากรถไถนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์น่าจะเป็นปัญหาเดิมๆของ DC หกสิบ นะครับ ลูกปืนแบริ่งใสแตกนะครับ ต้องทำการคว้านตีปอก เสื้อเกียร์ DC หกสิบ นะครับ โดย process ขั้นตอนก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี คว้าน แล้วก็อัดปอกเป็นปอกอลูมิเนียมเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง ตาม process ขั้นตอน ส่วนปั๊มก็ เอาไปลากรถ ไถนะครับ ก็ปั๊มก็พังนะครับ ก็คือ ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวปั๊มถ้าเกิดใช้โหลดที่หนักเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ ปั๊มพังแล้วก็ใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์นะครับ ตอนนี้แผ่นกั้นมอเตอร์ ทะลุเลยนะครับ ขาดเลย ต้องทำการเจียปรับระยะเช็คทุกจุดนะครับ ของเจ้าตัวปั๊ม มีรับประกันความแรงนะครับสำหรับปั๊มตัวเดิน แล้วก็ชุดเกียร์รับประกันไม่รั่วแน่นอนครับสำหรับ process ขั้นตอนการคว้านตีปอก ของเสื้อเกียร์ของทางร้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการประกอบ เอส เอ็ม บี ใช้ระยะเวลาในการซ่อม ครึ่งวันนะครับสำหรับ DC หกสิบ ชุดเกียร์แล้วก็ปั๊มนะครับ ลูกค้าถ้าเดินมาเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ก็ จะเสร็จประมาณครึ่งวันนะครับ ช่วงบ่ายก็สามารถกลับได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่มีรถเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น DC หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า นะครับ สามารถ ยกมาทั้งชุดมาให้ทางร้านได้ทำการตรวจเช็ค ทุกจุดนะครับสำหรับงานซ่อม maintenance ส่วนปั๊มช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับงาน ซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ process ขั้นตอนของทางร้านก็เหมือนเดิมครับ ทำการเช็คทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะประกอบ เอส เอ็ม บี เข้ากับชุดเกียร์ ให้ลูกค้ากลับไปใช้งานนะครับ ชุดเกียร์ส่วนมากของ DC หกสิบ ก็จะมีปัญหา น้ำมันดันฝานะครับ แต่ถ้าเกิดเราแก้ไข แล้วก็ บำรุงรักษาให้ถูกจุดถูกวิธีนะครับ รายละเอียดพวกนี้ปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นซ้ำนะครับ โดยชุดนี้เราจะทำการใส่แผ่นแทนเบริ่งใสเพื่อป้องกันการแตกซ้ำของเจ้าตัวเบริ่งใสนะครับ เป็นแผ่นแทนเบริ่งใสจะทำให้ ตัดปัญหาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเบริ่งใสแตก เพราะว่าเสื้อเกียร์ของ DC หกสิบ อายุการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พวกเบ้าลูกปืนพวกนี้ก็จะหลวมเป็นปกติ ของอายุการใช้งานของเจ้าตัว ชุดเกียร์อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาเพลามาให้ทางร้านเปลี่ยนให้ด้วยนะครับสำหรับเพลา ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ ทำการเปลี่ยนเช็ครายละเอียดทุกจุดก็ ประกอบ Assembly ส่งกลับให้ลูกค้ากลับไปใช้งาน ตัวนี้ลูกค้ารอรับนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาตั้งแต่เช้ารอรับกลับได้เพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับชุดเกียร์ชุดปั๊มของรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลก็จะเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวนาปังนะครับ ก็มีช่วงนี้ก็มีงานเข้ามา ทำตลอดนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเดินทางมาเองนะครับ แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับยกเช็ครายละเอียดทุกอย่างแล้วก็ยกขึ้นรถให้ลูกค้ากลับไปประกอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชุดเกียร์ DC หกสิบ ลูกค้าเดินทางมาจากห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทางเฟซ ไลน์ YouTube TikTok นะครับ ถ้าเกิดขนส่งนะครับ แนะนำขนส่งบริษัท Fat Express นะครับส่วนมากต่างจังหวัดทางภาคเหนือภาคกลางก็จะส่งขนส่งนะครับสำหรับเจ้าตัวปั๊มโอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ